โรงเรียนคุณธรรมวิทยา ยินดีต้อนรับสู่การเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชา สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต ระดับชั้นอนุบาล 3 กับครูพี่ก้อย
หลักคุณธรรม 10 บำเพ็ญ 8 บัญญัติ โรงเรียนคุณธรรมวิทยา คุณธรรม 10 บำเพ็ญ 1. กตัญญูกตเวที 2. รักพี่รักน้อง 3. ภักดี 4. ศีลสัตย์ 5. มารยาทประเพณี 6. ความสัตย์ 7. ความมัธยัสถ์ 8. ความอับอาย 9. ความอารี 10. ปัญญา คุณธรรม 8 บัญญัติ 1. ไม่เบียดเบียนรังแก 2. ไม่เสแสร้ง 3. ไม่โลภ 4. ไม่เห่อเหิม 5. ไม่ทรนงอวดโอ้ 6. ไม่เกียจคร้าน 7. ไม่โทษหรือโกรธ 8. ไม่รังเกียจ
เด็กต้องรู้ว่าอาหารที่ทานเข้าไป มีประโยชน์อย่างไรกับร่างกายของเรา อาหารทั้งห้าหมู่เด็กๆต้องทานทุกวัน ให้ร่างกายได้ประโยชน์ที่สูงค่า อย่างแรกโปรตีนก็คือเนื้อสัตว์ต่างๆนานา แป้งและน้ำตาลก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง เกลือแร่นั้นนะมาจากพืชผักหลากสี วิตามินที่ดีจากผลไม้ที่สมบูรณ์ สุดท้ายคือไขมันมาจากสัตว์และพืช ช่วยปรับความสมดุลให้ร่างกายแข็งแรง นักเรียนรู้หรือเปล่า ว่าอาหารที่พวกเราทานเข้าไปมีประโยชน์อย่างไร
ไม่รู้ค่ะ
อาหารที่พวกเราทานเข้าไป จะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต สร้างกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ช่วยซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอ ให้พลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งการเดิน การวิ่ง การเล่นกีฬา
แล้วช่วยอะไรอีกคะคุณครู
ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายในการต้านโรคต่างๆ ทำให้พวกเราไม่เจ็บป่วย และก็ช่วยทำให้การทำงานของอวัยวะภายในร่างกายทำงานเป็นปกติ ขับถ่ายสะดวก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะคุณครู
ซึ่งในแต่ละวันเราจะต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่ จะทำให้ร่างกายของเราสมบูรณ์แข็งแรง
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ เป็นไงบ้างคะช่วงนี้เด็กๆสบายดีกันทุกคนไหมคะค่ะไปไหนเด็กๆก็ต้องสวมแมส พกเจลล้างมือทุกครั้งเลยนะคะก่อนออกจากบ้านเด็กๆจะได้ปลอดภัยนะคะลูกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูพี่ก้อยจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับหน่วยกินดีมีสุขนะคะลูกค่ะเด็กๆจ๋าเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเรียนรู้กันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆค่ะเมื่อกี้นะคะ เด็กๆก็ได้ฟัง อะไรจบไปแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆก็ได้ฟังนิทานเพลงจบไปแล้วนะคะ ในนิทานเพลงนะคะ ก็กล่าวถึงเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับ อาหารหลักห้าหมู่นั่นเอง ฉะนั้นเด็กจ๋าคุณครูพี่ก็อยากจะถามเด็กๆว่า เมื่อเช้าเด็กๆได้รับประทานอาหารเช้าหรือยังคะ ก่อนที่จะเด็กๆจะมานั่งเรียนวิชาของคุณครูวันนี้ เมื่อเช้าเด็กๆรับประทานอาหารหรือยังคะ แล้วถ้าเมื่อเด็กๆรับประทานแล้วเด็กๆรับประทานอาหาร ครบห้าหมู่หรือเปล่าคะ เด็กๆต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะลูกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยกินดีมีสุขกันนะคะ อ่านไปกันต่อเลยนะคะลูก ค่ะนี้เรามาดูนะคะว่าอาหารหลัก5หมู่มีอะไรบ้างนะคะลูกหมู่ที่1ก็คือ อะไรคะโปรตีนมีอะไรบ้างคะเนื้อสัตว์ต่างๆแล้วก็ไข่ใช่ไหมคะต่อไปหมู่ที่2ก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะลูกคาร์โบไฮเดรตมีอะไรบ้างนะคะก็คือแป้ง ข้าวเผือกเป็นต้นนะคะลูกต่อไปก็คือหมู่ที่3ก็คือเกลือแร่นั่นเองเกลือแร่มีอะไรบ้างนะคะเกลือแร่มีผักต่างๆนะคะลูกผักชนิดต่างๆนะคะลูกเมื่อรับประทานมาแล้วเด็กๆก็จะได้รับสารเกลือแร่นั่นเองนะคะลูกต่อไปหมู่ที่4ก็คือวิตามินนะคะวิตามินก็จะอยู่ในผลไม้ชนิดต่างๆนะคะลูกต่อไปหมู่สุดท้ายก็คือหมู่ที่5นั่นเองค่ะ หมู่ที่5ก็คือไขมันนะคะไขมันนี่มาจากอะไรเอ่ยมาจากพืชและก็สัตว์นะคะลูก ในแต่ละวันนะคะเด็กๆต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะลูกเราไปกันต่อเลยนะคะลูก ต่อไปเรามาดูเลยหมู่ที่1อะไรคะก็คือโปรตีนนะคะ ก็คือเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีนมมีไข่เมื่อเด็กๆรับประทานไปแล้วจะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะลูกไปกันต่อเลยก็คือ หมู่ที่2ก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเองก็คือพวกแป้งข้าวเผือกและก็มันช่วยอะไรนะคะช่วยพลังงานและความอบอุ่นของร่างกายนะคะลูก ต่อไปก็คือ อะไรคะเกลือแร่นั่นเองก็คือผักชนิดต่างๆเมื่อเด็กๆรับประทานเข้าไปแล้วช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้ปกติและสามารถเมื่อเด็กๆรับประทานเข้าไปแล้วนะคะจะต้านทานเชื้อโรคได้นะคะลูกไปกันต่อเลย ก็คืออะไรคะผลไม้นั่นเองนะคะเมื่อเด็กๆรับประทานผลไม้เข้าไปเด็กๆก็ได้รับวิตามินนะคะผลไม้นะคะจะให้สารอาหารและช่วย เสริมสร้างทำงานของร่างกายให้เป็นปกติและต้านทานเชื้อโรคนะคะลูก ต่อไปหมู่ต่อไปก็คืออะไรคะ ไขมันนั่นเองนะคะ ไขมันนะคะเมื่อเด็กๆรับประทานเข้าไปแล้วจะช่วยอะไรคะ ช่วยทำให้ร่างกายของเด็กๆเนี่ย ให้พลังงานและ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะลูก ฉะนั้นเด็กๆจะรับประทานอาหารหมู่ใดหมู่หนึ่งได้ไหมคะ ไม่ได้ เด็กๆต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะลูก เราไปกันต่อเลย ทีนี้ เรามาดู ความสำคัญและประโยชน์ของการรับประทานอาหารกันนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ เรามาดูอาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างคะช่วยคุณครูคิดหน่อย ติ๊กตอกติ๊กตอกใครทราบแล้วยกมือขึ้นเดี๋ยวเราไปดูคำตอบพร้อมกัน อาหารที่มีประโยชน์ก็คือ อาหารที่เรารับประทานที่เราเรียนมาเมื่อกี้ก็คือ อาหารที่เรารับประทานต้องให้ครบ5หมู่นั่นเองค่ะ เป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ทำให้ยังไงคะเมื่อเด็กๆรับประทานอาหารครบ5หมู่แล้ว จะทำให้ร่างกายของเด็กๆแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตนั่นเอง ถ้าเด็กๆไม่รับประทานอาหาร ไม่ดื่มน้ำ ไม่ทานผัก ไม่ทานแป้ง เด็กร่างกายเด็กๆก็จะ ไม่แข็งแรงนะคะลูก ถ้าเด็กๆรับประทานอาหารใน1วันครบ5หมู่นะคะ ทุกวันเลย เด็กๆก็จะร่างกายแข็งแรงนะคะ เราไปกันต่อเลย ทีนี้เรามาดู อาหารที่ไม่มีประโยชน์ อะไรคะเด็กๆชอบ แต่ไม่มีประโยชน์ก็คือ อะไรคะ ทอฟฟี่หรือว่าลูกอมนะคะ มันมีรสหวานหวานจัดแล้วก็มีสีที่ไม่น่ารับประทานนะคะลูก แต่เด็กๆจะชอบ แต่มันไม่มีประโยชน์นะคะลูก อาจจะไปก็คือ เป็นขนมหลากหลายสีผสมสีอาหารเข้าไป แต่บางครั้ง ไม่มีประโยชน์นะคะลูก เมื่อเด็กๆรับประทานเข้าไปเยอะๆ จะทำให้ร่างกายเนี่ยซูบผอมนะคะ อาจจะเป็นเด็กที่ขาดสารอาหารได้นะคะ ทานได้แต่ว่าทานได้ไม่เยอะ แต่ถ้าจำเป็นถ้าไม่จำเป็นถ้าเด็กๆหลีกเลี่ยงได้ก็อย่ารับประทานนะคะลูก เพราะมันจะเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ อาจจะไปก็คืออะไรคะ เครื่องดื่มน้ำอัดลมนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มน้ำโค้กน้ำสไปซ์ เป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีประโยชน์นะคะลูก เมื่อเด็กๆรับประทานของพวกนี้เข้าไปแล้วร่างกายของเด็กๆเป็นไงคะ บางคนก็จะ เป็นโรคอ้วนไปเลย เพราะว่า น้ำโค้กน้ำอัดลมนี่นะคะ จะผสมน้ำตาลมากเลย บางคนชอบทานทุกวันจะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นโรคอ้วนได้ เด็กๆชอบไหมลูกถ้าเป็นโรคอ้วน ผู้ชายถ้าอ้วนเป็นยังไงคะ ไม่หล่อ ถ้าผู้หญิงอ้วนก็ไม่สวย หรือบางคนนะคะ รับประทานแต่น้ำโค้กหรือ ขนมที่ไม่มีประโยชน์นะคะจะทำให้ร่างกายเป็นยังไงคะ นอกจากอ้วนแล้วร่างกายก็จะ เป็นยังไงคะ ผอมแห้งไม่มีแรงเพราะเด็กๆไม่รับสารอาหารครบ5หมู่ใช่ไหมคะอ่ะไปกันต่อเลยค่ะลูก เมื่อเด็กๆรับประทานอาหารทุกอย่างแล้วครบ5หมู่แล้วนะคะลูกเราก็ต้องมาเสริมร่างกายด้วยการ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นอะไรคะเล่นเทนนิสเล่นยกน้ำหนัก ยก วิ่ง แล้วก็เตะฟุตบอลปั่นจักรยานได้ทั้งนั้นเลยกิจกรรมอะไรก็ได้ให้เด็กๆออกกำลังกายนะคะลูก ฉะนั้นเด็กๆทุกคนเมื่อรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วเด็กๆต้อง หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะและเมื่อออกกำลังกายแล้วเป็นยังไงคะกิจกรรมอื่นต้องทำเสริมก็คือเด็กๆต้องดื่มน้ำให้มากๆเลยบางคนไม่ดื่มน้ำถ้าไม่ดื่มน้ำไม่ชอบดื่มน้ำเป็นยังไงคะปากเด็กๆก็จะแตกแล้วก็ผิวนี่ก็จะแห้งแล้วก็ไม่สวยนะคะลูกฉะนั้นเด็กๆต้องดื่มน้ำให้มากๆนะคะ ต่อไป และที่สำคัญเลยต้องเป็นไงคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเลยบางคนยิ่งช่วงนี้เป็นยังไงคะ เล่นโทรศัพท์ติดเกมใช่ไหมคะนอนดึกใช่ไหมคะลูก ฉะนั้นร่างกายเด็กๆต่อให้เด็กๆเนี่ยรับประทานอาหารครบ5หมู่ ออกกำลังกายแต่เด็กๆนอนดึกได้ไหมคะลูกไม่ได้นะคะลูกเด็กๆอยากให้ร่างกายของเด็กเด็กๆเจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรง ใช่ไหมคะลูกเด็กๆต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ดื่มน้ำมากๆแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะลูกใครทำได้ยกมือขึ้น เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป คุณครูมีกิจ ขอโทษค่ะคุณครูมีปริศนาคำทายมาวันนี้นะคะมี3ข้อ ไม่ยากถ้าเด็กๆฟังจากที่ครูสอนมาเมื่อกี้เด็กๆตอบได้แน่นอนเลยนะคะเราไปดูข้อที่1กันพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ข้อที่1อาหารชนิดใดให้ โปรตีน ติ๊กตักติ๊กตัก1เนื้อไก่คิดไว้นะคะ2ผลไม้ ใครตอบได้แล้วใครเห็นภาพแล้วตอบได้บ้างคะ ไก่หรือว่าผลไม้ที่ให้โปรตีนติ๊กตักติ๊กตัก เรามาดูเฉลยพร้อมกันก็คือ สิ่งที่ถูกต้องก็คืออะไรคะ เนื้อไก่ให้โปรตีนเก่งมากเลยค่ะ ผลไม้ผิดไหมคะผิดนะคะต่อไป ข้อที่สอง ข้อที่สอง ช่วยคิดเด็กผู้ชายคนนี้หน่อยเขาบอกว่าอะไรนะคะลูกเมื่อเด็กๆไม่รับประทานผักร่างกายของเด็กจะขาดอะไรเอ่ย ไม่รับประทานผักเด็กๆจะขาดอะไรคะร่างกายเด็กๆจะขาดอะไรคะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักร่างกายเด็กๆจะขาด เกลือแร่หรือ ไขมัน เด็กๆไม่ชอบรับประทานผักร่างกายเด็กๆจะขาดเกลือแร่หรือว่าไขมันติ๊กตอกติ๊กตอก ขาดอะไรที่ถูกต้องคะ เกลือแร่ ถูกต้องค่ะ ฉะนั้นไขมันผิดเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปไปดูข้อที่3กันนะคะ ข้อที่3ก็บอกว่า อะไรคะ ในหนึ่งวันเด็กๆต้องรับประทานอาหารให้ครบกี่หมู่ ใครรู้แล้วเตรียมคำตอบไว้เลย ไม่ยากเลยนะคะ ในหนึ่งวันเด็กๆต้องรับประทานอาหารให้ครบกี่หมู่นะ กี่หมู่นะ หนึ่งหมู่ หรือห้าหมู่ ใครรู้คำตอบแล้วเตรียมไว้เลยติ๊กตักติ๊กตักในหนึ่งวันเด็กๆต้องรับประทานอาหารให้ครบ ห้าหมู่ถูกต้องค่ะ หนึ่งหมู่ถูกไหมคะไม่ถูกถ้ารับประทานแค่หมู่เดียวร่างกายจะไม่แข็งแรงนะคะฉะนั้นในหนึ่งวันเด็กๆต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ เก่งมากเลยค่ะ เราไปกันต่อเลยนะคะลูก ทีนี้เมื่อเด็กๆเรียนรู้จบไปแล้วนะคะคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะลูก หนังสือเล่มนี้นะคะสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะ เด็กๆลองดูนะคะลูกหยิบเล่มนี้ขึ้นมา แล้วก็เปิดมาหน้านี้ก็บอกว่าสนทนาร่วมกันเกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่แล้วก็เขียนคำตามรอยประนะคะไม่ยากนะคะลูกไปดูหน้าต่อไป หน้าต่อไปเขาบอกว่า เขียนวงกลมล้อมรอบนะคะ คำว่าขอโทษค่ะเขาบอกว่าเขียนวงกลมแล้วก็ขีดถูก ของภาพที่เด็กควรทำและกากบาทสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะลูกไม่ยากเลยนะคะลูกอ่านต่อไป เขาบอกว่า ขีดถูกในช่องสี่เหลี่ยมของภาพวิธีเปลี่ยนแปลงอาหารให้สัมพันธ์กันนะคะลูกก็ไม่ยากเหมือนกัน อ่ะต่อไป หน้าสุดท้ายเราก็มาดูก็บอกว่าให้เด็กๆได้ขีดถูกในช่องสี่เหลี่ยมเหมือนกันของภาพอาหารที่มีประโยชน์และก็กากบาทอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะเด็กๆก็ดูเลยอาหารที่มีประโยชน์ก็ขีดถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยม อาหารไหนที่ไม่มีประโยชน์ก็กากบาทนะคะลูกเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วปุ๊บเด็กๆก็ให้ผู้ปกครองตรวจดูความถูกต้องนะคะแล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่ม การส่งการบ้านสบชนะคะคุณครูเช็คชื่อทุกครั้งเลยนะคะเด็กจ๋าเดี๋ยวเราไปดูนะคะ เราไปดูแลนะคะความ สะอาดของมือก่อนที่เด็กเป็นยังไงคะ รับประทานอาหารขอโทษค่ะเดี๋ยวเราไปฝึก การล้างมือนะคะ7ขั้นตอนนะคะ กลับมาดูนะคะ7ขั้นตอนในการล้างมือให้สะอาดนะคะปลอดภัยจากเชื้อโรคนะคะ เมื่อเด็กๆรับ เมื่อเด็กๆขอโทษค่ะก่อนที่เด็กๆจะรับประทานอาหารเด็กๆก็ต้อง ล้างมือก่อนใช่ไหมคะ เด็กจะได้ปลอดจากเชื้อโรคนะคะเรามาดูนะคะขั้นตอนในการล้างมือ7ขั้นตอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กๆก็ได้จะปลอดภัยเด็กๆก็จะได้ปลอดภัย จากเชื้อโรคโควิด -19 ด้วยนะคะ ข้อที่1ก็คือฝ่ามือถูฝ่ามือนะคะข้อที่2ก็คือฝ่ามือถูหลังฝ่ามือนะคะข้อที่3ก็คือประกบฝ่ามือแล้วก็ถูซอกนิ้วนะคะ ข้อที่4ก็คือ ฝ่ามือขัด หลังนิ้วนะคะลูกขัดเลยเชื้อโรคมันจะเกาะแล้วก็ขัดเลยข้อที่5ก็คือถูหัวแม่โป้งเลยนะคะลูกทั้งสองฝั่งเลยทั้งสองข้างเลยข้อที่6ก็คือขัดฝ่ามือด้วยปลายนิ้วนะคะลูกขัดฝ่ามือเลย ขัดเลยมีเชื้อโรคเกาะอยู่นะคะแล้วก็ต้องถูให้หมดเลยนะคะลูก ไปข้อที่7ข้อสุดท้ายก็คือ ถูรอบข้อมือนะคะลูก สลับไปมาเลยทั้งสองข้างเลยนะคะ เด็กๆฝึกทำนะคะลูกเด็กๆจะได้ติดเป็นนิสัยนะคะ เมื่อเด็กๆจะเดินทางไปไหนนะคะออกจากบ้านนะคะลูกที่สำคัญเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมสวมแมสนะคะแล้วก็ พกเจลล้างมือไปด้วยนะคะลูกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือไปด้วยนะคะ เด็กๆจะได้ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูพี่ก้อยขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย